สวัสดีครับวันนี้มาทำบุญตั้งศาลพระภูมิกันนะครับ สุดยอดเลยครับ พิธีการต่างๆนะครับทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากนะครับท่านพราหมณ์เก่งนะครับ บรรยากาศของไหว้พระ
สาธุ คุณรักษาเทวประสิทธิ มา ใส่เงินใส่ทรัพย์ให้มีโชคมีทรัพย์นะ อากาศดีปราณีตฟ้าดินประทานพร องค์ปู่มากลางร่มให้ปราณีตดีเธอกลางเต็นท์ก็ไม่เท่ากับปู่กลางร่มให้ข้างบนนะเมื่อเช้าไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรสักคนสาวๆแล้วร่างกายสะอาดวันนี้ มีใครมั่ง มีใครมั่ง เมื่อเช้าไม่ดื่มไม่อะไรเลย
แอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
มาไม่ได้เลยห้าม เหล้าหรืออะไรเบียร์อะไรก็ไม่ได้ทั้งสิ้นใครไม่ได้ดื่มมาสักหาอาจารย์สักคนหนึ่งนะ แล้วร่างกายวันนี้ต้องไม่มีโรคเดือน มา
ไม่มีค่ะ ยังไม่มี
ที่ร่างกายสะอาดเอาธูปของเธอวางตรงนี้ ถือดอกไม้ แล้วก็โปรยรอบโต๊ะพิธีเบาๆบางๆให้ทั่วไปอนุญาตเธอเตรียมงานหน่อยอธิษฐานให้ดีๆให้เป็นลูกหลานเจ้าป่าเจ้าเขาโปรยตรงนี้นะโต๊ะนี้นะลูกรอบโต๊ะนี้ โปรยรอบโต๊ะนี้ เบาๆไปให้ทั่วโต๊ะ เขาเรียกว่าเบิกโต๊ะให้สะอาดเกิดมาได้มีดอกไม้โปรยแม้แต่โต๊ะอาหารทวยเทพท่านจึงจะยินดีแต่เราต้องกายใจสะอาดก่อน โปรยให้รอบโต๊ะโปรยให้รอบโยนเข้ามาถึงโปรยถึงข้างในลูกโปรยเข้ามาถึงข้างใน ปูผ้าสวยแล้วก็ต้องโปรยมาให้สวยด้วย เอา นี่ให้นางฟ้าโปรยดอกไม้ให้แล้ววันนี้ แล้วก็พอรอบแล้วก็พอลูกอันเหลือดอกไม้ไว้อีก เดี๋ยวจะเป็นคนถือพานดอกไม้วันนี้ มาตรงนี้นิดนึง วนมาทางนี้อย่าย้อนกลับ ตัวเขาเล็กดีได้นางฟ้าตัวเล็กดี วางไว้ วางไว้ ทุกคนให้มีทรัพย์ทุกคนให้มีโชคทุกคนให้โชคดี นาฬิกาอาจารย์ยังไม่ถึง9 โมงของเธอกี่โมงแล้ว9 โมง 6 นาที ให้ครบทุกคนให้ครบทุกคน สัพพะปัจจัยศีลปัจจัยสุขปัจจัยประสิทธิเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาประสิทธิ นึกดีๆให้มีทรัพย์มหาศาลโอ้ให้มีทรัพย์ให้เหลือล้นให้ล้นเหลือมีพ่อปู่ท่านประธานให้มีโชคให้มีลาภ ให้มีสวนทุเรียนหรือมีสวนอะไรใดก็ตามให้งอกงามมากมาย ล้นแล้วล้นแล้วเหลือและดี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 เอาเป็นพิธีให้เขาทำทุกคนมาแล้วได้ทุกคนได้ทรัพย์ทุกคน มาซื้อแผ่นดินของพวกปู่เขาใหญ่เขาเขียว
พระพุทธชินราช
พระธาตุจุฬาฟ้ามณี
พระธาตุจุฬาฟ้ามณี
พระศรีสันเพชร
พระศรีสันเพชร
พระธรรมขันธ์ 84,000 4,000 พระธรรมขันธ์
พระธรรมขันธ์ 84,000 พระธรรมขันธ์
ลูกขอน้อมอาราธนา
ลูกขอน้อมอาราธนา
ไว้ในดวงจิต
ไว้ในดวงจิต
ไว้ในดวงใจ
ไว้ในดวงใจ
จะทำสิ่งใด
จะทำสิ่งใด
ขอพระคุณบิดา
ขอพระคุณบิดา
ขอพระคุณมารดา
ขอพระคุณมารดา
ขอพระคุณมหาพรหม
ขอพระคุณมหาพรหม
มหาเทพ
มหาเทพ
เทวาทั้งหลาย
เทวาทั้งหลาย
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ตัวลูกด้วยทุกประการเทิน
ตัวลูกด้วยทุกประการเทอญ
ด้วยในวโรกาส
ด้วยในวโรกาส
อันเป็นมหามงคล
อันเป็นมหามงคล
ดิถีมงคล
ดิถีมงคล
ลูกขอน้อมถวาย
ลูกขอน้อมถวาย
มหาปราสาท
มหาปราสาท
มหารัตนมณเฑียร
มหารัตนมณเฑียร
ขอทูลถวาย
ขอทูลถวาย
ท้าวมหาพรหม
ท้าวมหาพรหม
ปู่พระธาดาพรหม
พระธาดาพรหม
ปู่พระพรหม
ปู่พระพรหม
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
ที่ประทับอยู่
ที่ประทับอยู่
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ในเทพวิมานสถาน
ในเทพวิมานสถาน
ในอาณาเขต
ในอาณาเขต
ห้อมล้อม
ห้อมล้อม
ขอบเขต
ขอบเขต
ของพ่อปู่เขาใหญ่
ของพ่อปู่เขาใหญ่
พ่อปู่เขาตก
พ่อปู่เขาตก
พ่อปู่เขาเขียว
พ่อปู่เขาเขียว
ที่เป็นสหายธรรม
ที่เป็นสหายธรรม
ครอง
คุ้มครอง
ขุนเขาน้อยใหญ่
ขุนเขาน้อยใหญ่
ลำธารน้อยใหญ่
ลำธารน้อยใหญ่
พร้อมทั้งอัญเชิญ
พร้อมทั้งอัญเชิญ
พ่อปู่ชัยมงคล
พุทธชยมงคล
ครองเมือง
ของเมือง
แห่งสระบุรี
แห่งสระบุรี
และอาณาเขต
และอาณาเขต
บริเวณสถานที่แห่งนี้
บริเวณสถานที่แห่งนี้
ด้วยความนอบน้อม
ด้วยความนอบน้อม
ทั้งอัญเชิญ
อัญเชิญ
พ่อปู่
พ่อปู่
แม่ย่า
แม่ย่า
ท่านตา
ท่านตา
ท่านยาย
ท่านยาย
ผู้ส ผู้เฝ้าทรัพย์
ผู้เฝ้าทรัพย์
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
บัดนี้
บัดนี้
เราข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เราข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บายสีพรหม
บายสีพรหม
บายสีเทพ
บายสีเทพ
บายสีปากจาม
บายสีปากจาม
พานพุ่มทั้งหลาย
พานพุ่มทั้งหลาย
บรรจุด้วย
บรรจุด้วย
ทิพอาหาร
ทิพอาหาร
มัทุรสอาหาร
มัทุรสอาหาร
มหาโอสถ
มหาโอสถ
พร้อมด้วยธูปเทียน
พร้อมด้วยธูปเทียน
ในมือของเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในมือของเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมถวาย
ได้น้อมถวาย
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
และบันดาล
และบันดาล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ครอบครัว
ครอบครัว
ญาติมิตร
ญาติมิตร
ผู้ที่ได้มาอนุโมทนา
ผู้ที่ได้มาอนุโมทนา
ประสบทรัพย์
ประสบรัก
ประสบสุข
ประสบสุข
ประสบโชค
ประสบโชค
ทุกทุกท่าน
ทุกทุกท่าน
ณที่นี้เทิด
ณที่นี้เธอ
สาธุ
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 ขอให้ทุกคนนอบน้อมขอพรขอโชคขอทรัพย์ ขอให้เจ้าทรัพย์มีเจตนาถึงผืนดินที่ห้อมล้อมอยู่ให้มีความศักดิ์สิทธิ์ให้มีฤทธานุภาพให้ต้นไม้น้อยใหญ่ที่ปลูกให้มีแต่ความเจริญให้มีเทวดาลงมาคุ้มครองทรัพย์ท่านตั้งจิตให้ดี
เฉียด วาด
อาจารย์ปู่จะสวดเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาของพราหมณ์อธิษฐานให้ทุกคนมีแต่ความสุขในวันนี้เคหวัตถุมหิเกเตปุมมาจายันตุเตวาทละทวิสเมยัคขกันทัปปนาคาสันติเกยังมุนิสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาติ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม พุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิสิทธิเจระสัพพะกัมมะประสิทธิเม โอมปรเมสนามัสการัมองการานิสวรังพมเรสยัมบูปัสววิสนุวยทานะโมทูติลูปัมทรมายิกยานังยะวยลาคมุลัมสถานันทระวิมุตตินันนะมันเตนะมันเต จะอาการังตโถวาจะเอตามาตารยตมันตนารากันทะลัมราชสวปฏิตัมสัมโพภะคนโล ทิวะทิยัมมตัมยะโอมมหาพรหมเทวะมหาปรมะเทวะโอมสักกะเทวะมหาปรมะเทวะ หริโอมตัสสะโอมนมัสสิวายโอมเยลักษมีมาตาโอมเยอัมเพมาตาโอมโพธิสัตว์มาตาโอมสุรัสวตีมาตาโอมพิคเนสายะโอมเวสสุวรรณประมาตาเทวาประสิทธิเม ขอคุณพระยมขอคุณพระการขอคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่พระเพลิงพระแม่พระพายเทวะขอเดชะพระแม่ทานธาราเจ้าป่าเจ้าเขาพ่อท่านเขาใหญ่พ่อท่านเขาเขียวพ่อท่านเขาตกที่คุ้มครองอาณาบริเวณสถานที่แห่งนี้พระสยามเทวาธิราชพระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองแห่งเมืองสระบุรีขอพระบารมีเดชะเสด็จปู่ขุนรามเสด็จปู่นเรศวรเสด็จปู่ตาเสด็จปู่พระพุทธยอดฟ้าเสด็จปู่พระปิยะพระบารมีพระเจ้าอยู่หัวพระบารมีหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดเขาตะเคราหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงปู่สุขหลวงปู่สดหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่เงินหลวงปู่ฟ้า
อืม
ได้
อืมกระถางละอันก็ปัก
ให้ปักกระถางละอันนะฮะแล้วก็เหลือปักผลไม้
ค่ะ อืม
หรือจะปัก
ถ้าไม่
เป็ดไก่ก็ได้
ถ้าไม่อยากเดินถ้าไม่อยากเดินก็ปักทีเดียวเลย
นะเอาได้สะดวกแล้วก็ปักที่ท่านที่ปัก
เขาให้เอาให้รอบ นายกต้องเอาขนุนก่อนนะให้หนุนนำ
นะ
ได้
ผมเป็นบริการเลย
เอา
อันนี้คือ
เจ้าของสวนทุเรียนมาหาอาจารย์หน่อย
ทางโทรศัพท์
เดี๋ยวจะปิดทองนะผมไม่สามารถขึ้นข้างบนได้จากการมีกระดานนู้นคนละอันนะลูกนะ ขอทิพมงคลบารมีภายในอาสนสถานที่บรรจุไว้ แผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคและขุมทรัพย์ที่ประสิทธิ์ไว้ภายในขอให้บันดลบันดาลให้ร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าทวีคูณ เนี่ยติดที่ช้างนี่ก็ได้นะลูกเดี๋ยวปิดทอง
เราชอบลาบไก่ก็ใส่ไก่ข้างใน ปลาทับทิม
โอ้ไอ้นั่นลืม
เอา
ของ
ไปต่างประเทศ
พอได้ทุกอย่างเลยนั่นน่ะ
เอามะม่วงหน่อยมะม่วงหน่อย
ใครอีกคนที่เกิดมารวยที่สุดแหละ
เมารถ ลำไยลำไยลำไย
นะ ใครรวยที่สุดอ่ะตรงนี้ผู้หญิงอ่ะ ช่วยถือผ่านเงินผ่านทองมาให้อาจารย์ที่นั่นอาจารย์ลูกใครมีทองมาติดทองฐานเอามาติดเลยติดเลยครับเจ้าภาพก็เจิมแล้วติดทองแล้วให้มีบ้านสวยๆมีบ้านรวยๆมีบ้านอยู่กับโดนทุกบ้านมาช่วยติดทองติดตรงไหนที่ช้างอ่ะช้างเอราวัณเชิญเชิญ มามีทองได้คนละแผ่นมาติดทองที่ตายายติดทองกันช่วยเขาช่วยเขา เอาช่วยเขาลูกมาติดที่นี้ก็ได้ติดช้างที่ม้าก็ได้ไป ได้ทองคนละแผ่นถ้าไปช่วยติดทองตายายก็ได้เดี๋ยวกลับไปมีโชค นะติดที่ศาลศาลปราณีตมากเอา ใครจะติดช้างม้านะ พานนั้นเหลือไว้หน่อยเดี๋ยวเขาจะให้ไปโปรยที่บ้านเขาหน่อย ดอกไม้ในถุงยังมีอีกไหม มีนะ เอานี่แล้วเจ้ามายืนที่หน้าพระพรหมใครติดทองแล้วไปโปรยข้าวตอกดอกไม้ เจ้าภาพมาโปรยดอกไม้ที่ศาลพระพรหมหมดมา ลูกไปโปรยแล้วก็ให้เพื่อนแขกทุกคนช่วยกันโปรยดอกไม้ ให้มีบ้านสวยๆโปรยที่องค์พระพรหมด้วยโปรยที่องค์พระพรหมด้วยถวายช่วยหน่อยนี่ใส่เงินไปช่วยตาย เอา ไปรับ
เสียน้อยตัวน้อยสดชื่น
ให้เขาช่วยกัน
เออ อันนี้เจ๊จอยอันนี้
เสียง
มาทีนี้ ขอผู้ชายหนุ่มๆ
เอาของขึ้นมา
เจ้าข้าเจ้าของสวนอาจารย์
เอาของ
ให้มีโชคให้มีทรัพย์ถึงไหมถึงไหม
ไม่ถึง
ชาย
ขอเก้าอี้ตัวขอเก้าอี้ตัว
มาทางนี้ชายมาช่วยท่านข้างมือยาวด้วยคนสูงหน่อย
อ๋อ
ขอเก้าอี้
เดี๋ยวให้ท่านขึ้นประทับก่อน ยื่นเข้าไปแค่ประตู
ยื่นเข้าไป
แล้วก็ประนมมืออธิษฐานดูเล็งออกเดินถอยมาเล็งข้างหน้านิดนึงให้เข้ากลาง center ให้เข้าใจกลาง
ให้ตรง
ตรง
สวยไหม ได้ไหมซ้ายขวา
ได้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 ตรงได้ได้แล้ว
อ้าวได้
นะครับ
คนตั้งมองไม่เห็น
เอาทุกคนเอาช้างม้าขึ้นเลย
เอาช้างขึ้น
เอาเลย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 
แล้วนางรำ
เอาเลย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 เอาชายหญิงเอาเข้าข้างในชายเดี๋ยวถ้าประตูในเลยครับประตูใน
เข้าไป
มาทางนี้
เจ้าบันดอก อาจารย์บันดอกไม่ได้มา
อย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้ามยกไปศาลพระพรหม เอาลูกวางบายศรีก่อนลูกวางบายศรี นี่จะ ยกไหวไหม ไหวเอาไปทางนี้ไปที่ตายายไปที่พระพรหมนะ นะเอาไปอีกทีนึง
รวบไป
หลังตุ่มเงินของเธอฝั่งนู้นข้างบนข้างบนข้างบน
เดี๋ยวมัดหูกระต่าย มันวนไม่ได้
โต๊ะ
เท่ากันไหมพ่อเท่ากันไหม
ฝั่งนู้นอันหนึ่งนู่น นั่นแหละครับใช่หลังตุ่มตรงนี้ข้างบนนี้ วางข้างบนหลังตุ่ม
อย่าเดินข้ามเด้อ
มันยาวเยอะไง เอาดึงไม่เป็นไรเดี๋ยวมัดเป็นหูกระต่าย
เอาผูกตรงนี้ วนอีกถ้าผ้ามันยาววนอีกวนอีก
วนไหมอาจารย์วนไหม
วนอีกวนอีก วนฝาไปทางนั้นถูกแล้วถูกแล้วหลอดแล้วก็วนไปทางนี้ แล้วก็ช่วยประคองให้เกิดมาผิวพรรณวรรณะงดงามสวยงามเอา อันนี้มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้
พอดีเลย
ฝั่งนี้
อันนี้พอดีเลย
ไหนใครอายุอาวุโสใครมาถือฉัตรให้เป็นสิริมงคลหน่อยอาวุโสหน่อยเอามา ใครเอาคุณแม่เอกฝั่งเงิน อันนี้เงินอันนี้นี่เงิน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 นู่นทองไปฝั่งนู้น ครับ ขยับให้ไปข้างหน้า
พาดึงให้มันเท่ากันครับ
ลูก เอาในลูก
ให้มันไม่
โปรยไปบ้านตายายให้หมด
มันจะได้
ตัวเองนะ เดี๋ยวให้เพิ่นมัดก่อนมันสิถือหัวเพิ่น
เอาถือเดี๋ยวให้เขาโปรยพอเขาเสร็จแล้วค่อยโปรย
ยาวได้อีกรอบหนึ่ง
อันนี้ไปวาง
พี่ไหวพี่นี่พี่ ลอง
ครับช่วยกันหลายคน
อีกรอบ ยาว
อันนี้โปรยตรงไหน
เดี๋ยวให้เขาผูกผ้าเสร็จก่อนโปรยรอบ เอา
โอ้เท่ากันเป๊ะด้วย
พระภูมิ ไปวางที่ จำเรื่องอื่นจำเรื่องเดียวนะ เอา เดี๋ยวเจ้าภาพมานี้ที
โอย ทดสอบโอย
นี่เอาพันไป
ศาลพระภูมิยัง
เก็บไป
พระภูมิยัง
นะจ๊ะ มันเหลือกี่ใบ มันทั้งหมด1,020 ใบ อ้าวโปรยไปโปรยไปลูกมาโปรยให้นั้นให้ทั่วก่อนแล้วมายกกระถางธูปไปขึ้นที่ ฮะ โปรยเลยโปรยเลยโปรยโปรยลูกโปรยโปรยเอาโปรยข้างบนเลยโปรยไปโปรยไปโปรยโปรยไป โปรยไปโปรยไปโปรยไป นะ โปรยไปโปรยไปให้แขกช่วยกันโปรยให้หมดเลยรอบแท่นรอบเนี้ยนะให้งอกงามโปรยไป
<laughs> ใช่
เอา พวงมาลัยดาวเรืองริบบิ้น ท้อง แล้วลูกมายกกระถางธูปให้แฟนลูกยกกระถางธูปสี่โต๊ะสี่หน้า
ขอเหรอ
นะ ยกกระถางธูป เอาดาวเรืองช่วยกันคล้องศาลตายายตามช่อฟ้าพระกาเทพต่างๆช่วยกันคล้องดอกไม้แห้งเชิญ ไปช่วยกันเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องข้างบนเนี่ยเขาต้องใช้พาดข้างบน นะดูตรงไหนเขาต้องพาดอย่างไร ต้องใช้ไม้ เอานั่นเอา ไปช่วยกัน ต้องมีไม้ลูกให้ไปคล้องข้างบนนะ ยกกระถางธูป
เอาให้หมดเลยนะ
เอาช่วยกันคล้องช่วยกันคล้อง ช่วยกันคล้องซุ้มช่อฟ้าพระกาเทพช่วยกันคล้อง
จะได้งอกงาม
อย่าโปรยบริเวณนั้นรอบๆนะ
เสียงเหรอมันเสียงระเบิดเหรอ
อ้าว อันนั้นอันหาต้องหาไม้ยาวๆมาสักอันนึงลูกหาไม้ยาวๆ พวงเล็กลูกตามช่อฟ้าอันนี้ลูกช่อฟ้าตามช่อฟ้า เอาเดี๋ยวก็เอาไม้มาโน่นโน่น เอาเลยเอาเหล็กเลยเอา
<laughs>
ถ่ายไว้
จอดได้ถ่าย
ไว้เยอะ
นี่ครับ
ไม้ไม่มี
ไม้ไม่มีไม้ไม่มีก็เหล็ก4ครับ4 นิ้วนี่แหละครับ ใช้ได้ครับใช้ได้
ลูกอายุกับอาน้อย สองคนแต่ว่าติดหนู เนี่ยคนเล็กสุด พ่อน้อยไปไหนพ่อน้อยไปนู่น อย่าอมนิ้วสกปรกเนี่ยดำหมดแล้วเล็บอ่ะ
มันไปได้ไหม
มันไปได้ไหมมันไปได้ ไปไหมไปกับพ่อไหม
ไป
ไม่ไปหรอกเขาเดี๋ยวเขาเดินไปไหนไม่รู้เขาไม่รู้เขาไปไหนกัน แต่เรารออยู่ตรงนี้แหละอยู่กับไปนะ
เราแล้วมันจะกลับมา
ครับเดี๋ยวเขาก็กลับมา
เราใช้ต้นไม้นู่นก่อนนั่นน่ะ
ครับ
ตุรสบูชา
โอสถบูชา
โอสถบูชา
นี้
นี้
ธูปใกล้จะหมดดอกลงแล้ว
ธูปใกล้จะหมดดอกลงแล้ว
ลูกขอทูลลา
ลูกขอทูลลา
เพื่อเป็นโอสถ
เพื่อเป็นโอสถ
เพื่อเป็นบริวาร
เพื่อเป็นบริวาร
ขอทรัพย์ปัจจัย
ขอทรัพย์ปัจจัย
ขอศีลปัจจัย
ขอศีลปัจจัย
ขอสุขปัจจัย
ขอสุขปัจจัย
บังเกิด
บังเกิด
แด่ทุกทุกท่าน
แด่ทุกทุกท่าน
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ทุกประการ
ทุกประการ
ทุกท่านเถิด
ทุกท่านเทิน
สาธุสาธุสาธุ เสสังมังคลาเทวามิ เอ้าอุดมสมบูรณ์ นะเอ้าอาจารย์ หยิบเป็นพิธีผลหนึ่ง นะทุกคนใครจะมาเจ้าภาพก็บอกว่าหยิบผลไม้กันคนละผลสองผลมาเป็นพิธีอาจารย์หยิบนำแล้วดีแล้วเชิญเชิญเก็บก้านธูปก่อนลูกหยิบกันเลยเป็นสิริมงคลใครจะเอาเป็ดไก่เอาเว้ยเอาหยิบก้านธูปก่อนลูก
ไปต่างประเทศ
หยิบก้านธูปกันก่อนหยิบก้านธูปออกแล้วผลไม้ผลผลเป็นของพิเศษเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของทิพย์ ขนุนใครจะอุ้มทั้งลูกเอาธูปออกก่อน
อุ้มทั้ง
ขอไปต่างประเทศแล้วกัน
เก็บก้านธูปก่อนเก็บก้านธูปเก็บผลไม้นะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับนี่ครับน้องผมเอากำไรนะครับเอากำไรไม่ขาดทุนนะครับคุณแม่ก็เอาสาลี่นะครับพี่สาวก็เอามะม่วงนะครับเพราะว่าที่บ้านขายมะม่วงอะไรนะ มะม่วงแช่อิ่มแล้วก็มะม่วงอะไรหรือมะม่วงคล้ายๆที่มะม่วงเบามะม่วงเบาฝากมะม่วงเบาที่ร้านเจลาหุ่นด้วยนะครับผมใหญ่ขอบคุณครับขอบคุณมากๆทุกคนบ๊ายบาย